สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีขนมอร่อยมาฝากนะคะ ขนมนี้ทำจากผลไม้สุกค่ะทำจากอะไรทำจากมะม่วงค่ะ วิธีทำไม่ยากกินแล้วอร่อยมากมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
อื่นนะคะ เตรียมมะม่วงสุกมะม่วงสุกนี่เตรียมมา2ลูกนะคะ หลังจากได้มะม่วงสุกมา2ลูกเสร็จแล้ว เราปอกมะม่วงนะคะ ปอกมะม่วงให้ได้ อันนี้พอปอกมาแล้วมันจะได้450กรัมนะคะ จาก2ลูกปอกมาแล้ว450กรัม ถ้าใครไม่มีตาชั่งก็ใช้วิธีคำนวณอย่างเมื่อสักครู่นี้ใช้2ลูกนะคะ แต่ถ้าใครมีตาชั่งก็450กรัมค่ะ หลังจากนั้นมะม่วงนะคะเอาใส่ชามค่ะ ใส่ชามแล้วเราก็บดให้ละเอียด จะใช้ช้อนส้อมก็ได้ ใช้เครื่องบดแบบเราก็ได้นะคะบดให้มะม่วง ละเอียดละเอียดแบบนี้ค่ะ แต่เราไม่ปั่นนะคะ เราไม่เอาไปปั่น พอเราบดมะม่วงละเอียดดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมน้ำตาลทรายมาค่ะ น้ำตาลทรายนี่ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้นะคะใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวง บางคนไม่มีช้อนตวง ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงค่ะ7ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ7ช้อน แต่ถ้าเกิดใครจะชั่งก็80กรัมนะคะ ชั่งก็80กรัมค่ะ ต่อไปเกลือ เกลือนี่ครึ่งช้อนชานะคะ เกลือ แต่แล้วเราคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สามารถเพิ่มได้ลดได้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับมะม่วงนะคะ ถ้าเกิดใครมีมะม่วงสุกที่มันออกเปรี้ยวๆ อย่างเช่นมะม่วงพิมเสนหรือมะม่วงอะไรประมาณนี้ ถ้ามันออกเปรี้ยวๆ เราก็เพิ่มจำนวนน้ำตาลทรายเพิ่มไปอีกได้ แต่ถ้าเกิดว่ามะม่วงใครหวานฉ่ำอาจจะเป็นน้ำดอกไม้แก้วขมิ้นถ้ามันหวานฉ่ำเราก็สามารถลดปริมาณน้ำตาลทรายลงได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าชนิดของมะม่วงที่เราเอามาทำนะคะ พอคนส่วนผสมนี้เข้ากันดีเสร็จแล้วส่วนผสมต่อไปค่ะ ต่อไปมะพร้าวขูดนะคะมะพร้าวขูดแบบนี้เตรียมมา300กรัมค่ะมะพร้าวขูดใส่ลงไปเลยค่ะ มะม่วงนะคะ สีจะแดงหรือไม่แดงขึ้นอยู่กับชนิดของมะม่วง ถ้าใครได้มะม่วงแก้วขมิ้น สีขนมก็อาจจะแดงเข้มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มะม่วงน้ำดอกไม้หรือมะม่วงชนิดอื่นสีก็อาจจะเหลืองอ่อนๆ อันนี้อยู่ที่ มะม่วงด้วยค่ะ ส่วนผสมต่อไปแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านี่เตรียมมานะคะ6ช้อนโต๊ะ ใช้ช้อนแบบไม่ตวง6ช้อนค่ะ ถ้าใครไม่มีถ้าใครไม่ตวงช้อนตวงแบบนี้ อาจจะใช้วิธีชั่งก็ได้ ถ้าวิธีชั่งก็50กรัมนะคะ แต่แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมนี้เข้ากันนี้เสร็จแล้วต่อไปนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ
ถ้าใช้ช้อนกินข้าวตวงก็ 16 ช้อนนะคะ แป้งข้าวเหนียว แต่ถ้าใครจะชั่ง ถ้าชั่งก็ 150 กรัมค่ะ
ค่อยๆใส่ทีละครึ่งก็ได้นะคะ ค่อยๆใส่ทีละครึ่ง อันนี้ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็คน หลังจากเราคนส่วนผสมแป้งส่วนที่หนึ่งหมดแล้ว ต่อไปแป้งที่เหลือนะคะ แป้งที่เหลือเทลงไปหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราทั้งหมดก็เข้ากันดีเสร็จแล้ว พอผสมแป้งกับเนื้อขนมเข้ากันดีเสร็จแล้ว มาดูวิธีการทำต่อไปกันเลยค่ะ นำกระทะมาตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดหน่อยนะคะ หลังจากใส่น้ำมันลงไปเสร็จแล้ว เราก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะแบบนี้ค่ะ พอเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะเสร็จแล้ว ปล่อยน้ำมันปล่อยกระทะให้ร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ไฟที่ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไฟกลางๆค่อนข้างอ่อน คือไม่ใช้ไฟแรง ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ พอกระทะร้อนดีแล้ว ตักขนมหยอดจ้า ทำเป็นวงกลมนะคะ ทำขนมเป็นก้อนกลมๆนะคะ กดให้แบนๆนิดนึง คือกลมๆ แต่ว่าไม่ต้องนูนมากนะคะ กลมๆ แต่ไม่ต้องนูนมาก คือก้อนใหญ่ก้อนเล็กอยู่ที่เรานะคะ เราจะชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กอยู่ที่เราค่ะ เสร็จแล้วหาฝาปิดค่ะ ปิดฝาไว้ พอขนมเราเริ่มสุกเหลืองนะคะ เราก็กลับด้านค่ะ กลับด้านขนมนะคะ พอกลับด้านเสร็จแล้วก็ฝาปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ พอขนมเราสุกเหลืองทั้งสองด้านดีแล้ว ตักออกค่ะ ตักออกเลย โอ้ เหลืองกำลังน่ากินมากเลยนะคะ ตักออกค่ะ แต่ละอันเหลืองหอมน่ากินมากเลยนะคะ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ไปทำเลยค่ะ รับรองเด็กๆชอบมากเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ว่าแต่เด็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะเป็นขนมแบบไทยๆขนมแบบโบราณนะคะ อันนี้ส่วนที่เหลือเราก็ตักหยอดใหม่ค่ะ ตักหยอดทำเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ คืออย่าให้หนาเกินไป แล้วก็อย่าให้บางเกินไป ถ้าบางเกินไปแล้วมันก็จะกรอบๆนะคะ แต่ถ้าเกิดหนาเกินไปข้างในอาจจะไม่สุกได้ เพราะนั้นเอาชิ้นสวยๆพอประมาณค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็กระทะที่2แล้วนะคะ สุกแล้วตักออกค่ะ เหลืองน่าทานมากเลย ทำไม่ยากนะคะ ถ้าใครไม่มีกระทะเทฟลอนกระทะธรรมดาก็ทำได้ค่ะ ช่วงที่เรากลับด้านขนมนะคะ เราจะทำให้ขนมเรากลมนะคะ เราใช้ไม้พายทำแบบนี้ค่ะ ไม้พายทำแบบนี้ขนมเราจะได้เป็นชิ้นกลมๆนะคะ ใช้ไม้พายตะล่อมตะล่อมแบบนี้นะคะ กดๆด้านข้างแบบนี้ บางคนสงสัยว่าทำแล้วทำไมไม่ค่อยขนมไม่ค่อยกลม เราจะใช้วิธีไม้พายตะล่อมตะล่อมแบบนี้ค่ะ ทำด้านข้างแบบนี้นะคะ มันจะได้กลมๆ แค่นี้คือเคล็ดลับเทคนิคสวยๆทำขนมสวย อันนี้ก็กระทะที่3แล้วค่ะ
หลังจากดูคลิปนี้แล้วเราอยากให้ทุกคนทำสูตรนี้ทานนะคะบางคนอาจจะทำขายก็ได้ เพราะช่วงนี้มะม่วงสุกมีเยอะมากเลยทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ ขนมไทยๆค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะนะคะ วัตถุดิบมีแค่3อย่างค่ะ